คลิปนี้จังใดทุกคนขอเอาขนมมาเอาไหมอย่างมาเหยาาเยาเหยาเหาเๆยาเหยาเพื่ออย่างคนเพื่ออย่างเหยาเพื่ออย่างบีบอทุกคนครีมอยู่ในขนมมันฟูขึ้นทุกคนมันเป็นไปได้ทางทฤษฎีสูงหลายทุกคนสบายดีทุกคนค่อยไปบึงคลิปมาทุกคนเขาบอกว่าในคลิปหันเขาจะเอาขนมนี่นะ มเหี่ยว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 แล้วเขาจะมาบีบปรากฏว่าครีมที่อยู่ในขนมันมันจะฟูขึ้นมาจากที่มันน้อยๆฟูขึ้นมาหลายๆนี่เลยขนมนี้มันอาจจะเป็นการปฏิกิริยาบางอย่างของคาร์บอนไฟเบอร์อีกอย่างสักอย่างนี่แหละถ้าบมตัวเพราะฉะนั้นทดลองดูงออมาจะกแม่นแท้เลยบอขนมลงทึนไปซื้อขนมมาเนาะทุกคนเนาะลองเราลองมาเหี่ยวาทุกคน แล้วครีมข้างในมันจะมันจะฟูหรือบอนี่ฮคนนะครีมมันก็บปุ่ได้หลายเนาะน้อยๆเนาะลองมึงหนึ่งซองซ้ำเบ๊บเบ๊บเลองบีบบนคนมันบวบฟูเนาะทุกคนลองมึงลองมึงตัวไม่มันเป็นไปได้เท่าได้แต่เขาคิดอยู่ในคลิปคือว่าฟูเนาะไม่ทุกคนเขาอาจจะเน่าน้อยก็ได้เมื่อกี้เน่าได้ไร ลองบีบทุกคนๆเอาหักจอยแบบปรากฏว่าโปรได้น้อทุกคนเนาะงอยาไปหาให้ทุกคนน้อได้